หากพูดถึงเกมที่เพิ่งออกวางขายเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2025 นี้ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมจะมารีวิว Assassin's Creed Shadows ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น ในบัญชีมีอยู่100เดียว ดังนั้นผมเลยมารีวิว Yasuke Simulator เกมซามูไรผิวดำสุดปั่น ที่มีเนื้อหาตรงตามประวัติศาสตร์ จากผู้พัฒนา History Accurate Developer ชื่อก็ตรงแล้วเนาะ ราคาเกมนี้ 80 บาท ว้าว พอพอดีเลย Let's go โดยเหตุการณ์ต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นปี 1579 ยุคเซนโงกุนั่นเอง โดยเราจะรับบทเป็นซามูไรผิวดำชาวแอฟริกา นามว่ายาสุเกะ ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของโอดะโนบุนากะ เขาได้รับภารกิจให้ไปทำการรวบรวมญี่ปุ่น โดยการออกผจญภัยและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ อาทิเช่นการข้ามสิ่งกีดขวาง ต่อสู้กับแก๊งทาเกดะ ฝึกการขับรถโดยการส่งเต้าหู้ เข้าร่วมสควิดเกม และอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งการปราบศัตรูเหนือธรรมชาติ อย่างแคลปซัง และทักซัง มันเร็วไปไหน เจอบาเลตเข้าไป ทุกอุปสรรคที่ผ่านมาทำให้ยาสุเกะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาจะกลายเป็นยอดซามูไรและรวบรวมญี่ปุ่นได้หรือไม่ นั่นก็คือเนื้อเรื่องของ Yasuke Simulator น่าสนใจใช่ไหมครับ องค์ประกอบฉากและศิลปะภายในเกม มีการนำศิลปะและวัฒนธรรม สมัยเซนโงกุ ผสมผสานกับยุคปัจจุบันทำให้ออกมาเป็นวัฒนธรรมแบบเฉพาะตัวกินทามะ
เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
คุณจะได้พบเจอกับสิ่งต่างๆที่น่าประหลาดใจ รถไฟชินคันเซ็น ทางด่วนยุคเซนโงกุ มีทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วย เครื่องบินก็มีนะ เฮ้ย นี่เป็นอะไรกันเนี่ย ในเรื่องของ gameplay ของ Yasuke Simulator แบ่งเป็น 4 part ด้วยกัน อย่างแรกก็เป็นการตะลุยด่านครับ ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆ ผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆอาฟาด อย่างที่ 2ทำตามกฎกติกาจนกว่าจะถึงเส้นชัย ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณตาย อย่างที่ 3 การทำเงื่อนไขให้ครบ อย่างเช่นข้างบนให้ทำลายสิ่งของ 31 ชิ้น และ kill ศัตรู 31 ตัว เราก็ทำการเอาดาบ lightsaber ของเราฟาดศัตรูได้เลย ขออธิบายเพิ่มเติม หลังจากที่ kill ศัตรูได้มีชานมไข่มุก drop มานะครับ อันนี้กินเพิ่มเลือดได้ และบางครั้งมีกระสุนปืน drop มาให้เราด้วยสำหรับ quest ทำลายของนะครับง่ายๆเลยแค่เอาตัวเราวิ่งไปชนของเท่านั้น พอแต้มครบเราสามารถเปิดประตูได้เลย ไม่จำเป็นต้อง kill ศัตรูทั้ง map ครับ และอย่างสุดท้าย boss fight เราต้องใช้ทุกอย่างที่เรามีในการกำจัดบอสตัวนั้น คุณจะต้องกำจัดบอสให้ได้ครับ ถ้าเกิดคุณกำจัดไม่ได้ คุณไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ไปเกิดเริ่มใหม่ ผมขอโทษ ผมลืมอธิบาย gameplay แบ่งเป็นทั้งหมด 9 chapter ด้วยกัน ไม่มี save ระหว่างเล่น เวลาเราเล่นเราต้องเล่นตั้งแต่ต้นยันจบของ1 chapter มันถึงจะเป็นการ save 1ครั้ง ระหว่างทางครับ เราต้องพยายามไม่ให้ตายไม่ให้ bug ถ้าเกิด bug นี่ก็คือต้องเริ่มใหม่เหมือนกัน สรุปเลยคือต้องเล่นให้จบภายในทีเดียวครับสำหรับ 1 ด่าน เราถึงจะผ่าน ไม่งั้นเราต้องมา restart ใหม่ตั้งแต่เริ่ม chapter เลย เอ้า โดนรถชน ไม่ให้เริ่มไงเนี่ย โอ้โห เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยเหรอ อย่างไกล หากพูดถึงเรื่องอาวุธภายในเกม ยาสุเกะของเราจะมีอาวุธแค่มือเปล่า ดาบซามูไร ปืนสั้น ปืนลูกซอง ปืนกล แล้วก็บาเลต แค่นั้นเองครับ <laughs> ไม่น่าจะใช่แค่นี้ละ เพียบ หากพูดจริงๆ อาวุธแต่ละอย่างเหมาะกับสถานการณ์ที่แตกต่างกัน อาทิเช่น หมัด อาวุธระยะใกล้ ใช้ต่อยใส่ศัตรู damage ต่ำ ระยะการโจมตีใกล้ ซึ่งไม่เหมาะกับการใช้งานจริง อาวุธที่ 2 ดาบซามูไรคู่ เป็นอาวุธระยะใกล้ โจมตีได้รวดเร็ว damage ต่ำ การใช้งานต้องรับ damage จากศัตรู เพราะว่าเป็นอาวุธระยะใกล้ อาวุธที่ 3 P226 Sig Sauer เป็นอาวุธที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท
Schweizerische Industrie Gesellschaft.
หรือ SIG สามารถบรรจุกระสุนได้หลายชนิด ทั้ง 9 มิลลิเมตร .22 .40 Smith and Wesson และ .357 Sig Sauer แต่ในเกมผมคิดว่าน่าจะบรรจุ 9 มม แหละ สำหรับในเกมนี้โหมดการยิงเป็นแบบซิงเกิล แต่เราสามารถรัวเมาส์ได้ เด่นในการโจมตีระยะกลาง อาวุธที่ 4 Benelli M4 ผลิตโดยบริษัท Benelli Army ประเทศอิตาลี บรรจุกระสุนได้ทั้งหมด 5 นัด ในเกม Yasuke เหมาะกับการยิงระยะใกล้เท่านั้น อาวุธที่ 5 ปืนกล UMP Universal Machine Pistol ใช้กระสุน .45 ACP ข้อมูลแค่นี้พอละ เริ่มเหนื่อย ในเกม Yasuke อาวุธชนิดนี้เหมาะกับการโจมตีระยะกลาง มีความเร็วรัว damage ใช้ได้เลยครับ อาวุธสุดท้าย อาวุธที่ 6 M82 Barrett ปัจจุบันถูกผลิตโดยบริษัท Barrett Firearm ประเทศสหรัฐ บรรจุกระสุนขนาด .50 BMG ในเกม Yasuke Barrett กระบอกนี้ทำ damage ได้แรง แต่ข้อเสียคือต้องยืนนิ่งและยิงเท่านั้น การ headshot เข้าหัว damage อยู่ที่ 180 damage โดยอาวุธก็มีตามที่ผมพูดไปเลย สำหรับแนวการเล่นคุณสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการกำจัดศัตรูได้ไม่จำกัดอาวุธ trick ระหว่างเล่น ผมกด control เพื่อม้วนตัวและ reload กระสุนทำให้เราสามารถหลบศัตรูและ reload ได้ในเวลาเดียวกัน ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของเกมนี้กันบ้าง ข้อดีข้อที่ 1 เกมนี้เป็นเกมที่จริงใจ หากเราติด bug เขาก็จะบอกตามตรงให้คุณไป restart ใหม่ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับสำหรับข้อดีข้อที่ 2 ตัวเกมมีการซ่อน Easter egg ต่างๆ ให้เราได้ค้นหา อย่างเช่นที่ผมเจอ ในด่านส่งเต้าหู้ เราสามารถไปเลือกรถ AE86 มาส่งเต้าหู้ได้ มันจะซ่อนอยู่ทางด้านหลัง เราสามารถไปกด F และขับมาได้เลยสำหรับข้อดีข้อที่ 3 เพลงเพราะครับ
Through Japan's storms, his strength would collide. Oda called, stand by my side. Through battles fierce, their fates aligned. Rises high, attack of Tenjin.
ジョンのほべの起勝利の日に
Comes on victory's day.
闇を照らせ Shields on the wide.
Light the darkness, true samurai.
From far off lands, he sailed so bold, with a fire in his eyes and a heart of gold. In the halls of Nobunaga's grace, a warrior stood with an unshaken face. Take of his banners waved high in the sky, steel and smoke where the echoes won't die. Attack.
ส่วนข้อเสีย บั๊กเยอะ รถบังคับยาก และอื่นๆอีกมากมาย เพียบครับ ไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวไป คลิปนี้มาฮาๆปั่นๆ ในเรื่องของคะแนน วันนี้ผมให้ 11 เต็ม 10 ครับ มันปั่นดีครับ โดนเส้นชอบ <laughs> เกมนี้ก็เป็นรีวิวแรกของช่องนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย คำพูดใดผิดพลาดสามารถมาคอมเมนต์ติกันได้นะ เดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นการรีวิวเกมแบบปั่นๆครับ เบาสมอง ถ้าเกิดใครที่อยากสนับสนุนช่องนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือยอดวิวต่ำมากครับสำหรับช่องเรา หากชอบรบกวนช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ